ใจให้กันจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจให้กันมีหยังก็แบ่งปันกันกินที่สิมีนิดมีน้อยก็แบ่งปันกันไปพี่น้องจ๋าเนาะเปิดตาเปิดใจให้กันจ้ะ มาช่วยดดวงขอบคุณมากมายจ้ะฟังอยู่จัดไปจ้ะแม่จิ๊ดจ้ะฟังไปแม่จ๋าฟังไปจ้ะกินข้าวกินน้ำค่อยกินเด้อแม่เด้อค่อยๆกินจ้ะแม่จ๋า ตื่นท่านกับสิเขาไปเป็นกำลังใจตื่นบ่ท่านกับสิเข้าย้อนหลังนะแม่เด้อสวัสดีจ้ะพี่ว่านสวัสดีจ้ะมาส่งกำลังใจขอบคุณหลายๆจ้ะพี่ว่านจ้ายินดีต้อนรับจ้าเนาะแม่นวลก็ยินดีต้อนรับ กวนแต่เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาหาพองพันคือเก่านั่นล่ะไม่ทิ้งกันเสียงก๋วยเตี๋ยวปอกๆจ้ะกิตติศักดิ์รอบรู้ แม่มาริวัน กาแฟเนาะกินแล้วนอนหลับดีปัญญังจ้ะ หลายๆคนกินแล้วเห็นงานแต่ว่าพองพันกินแล้วนอนเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้บ้านนี้คาดว่าก็สิไปหาหมองแอบอยู่ ฟังล่ำให้น้องในเด้อพี่ดวงใจหนึ่งชั่วโมงแค่นั้นใจยาวไปจอไป สวัสดีรอบห้องด้วยนะคะพี่วันเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ เราจะรับพิษนิดเดียวนึง <laughs> ขอบคุณมากมายนะจ๊ะขอบคุณทุกดวงตาดวงใจหนึ่งชั่วโมงยาวไปจ้ะเห็นกัน ข้าวเมากับสิหลายถ้าบ่มีหมูเว้ามันก็สิเหี่ยวแห้งก็สินั่งอยู่ซื่อๆคือแขวทั้งเทิงนี่ล่ะพี่น้องจ้ะเนาะแต่บ่มีหมูเว้า เสื้อจ้ะเก็บสารเก็บเสื้อ เมื่อเขางานเขาการเฮา <coughs> ดีค่ะคุณหนูพีชพี่นุจันทร์สวัสดีคุณหนูพีชเช่นกันจ้าขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณรักๆขอขอทุกคนนะจ๊ะเด้อ คนขนมไส้ใส่จานไปจ้าพี่สาว ขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ย่าวไปจ้าย่าวไปจ้าเมทัศนีขอบคุณหลายๆจ้าฟังอยู่ขอบคุณหลายๆแม่จ้าย่าวไปหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแม่จ้าหนึ่งชั่วโมงมวน เราไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันไม่ได้สร้างปฏิสัมพันธ์นำกันจ้ะไม่ค่อยเจอกันในบ้านเนาะแต่ถ้าพอกันดูๆนี่เลขมาแน่นอนจ้ะหลายๆคนพอพันเปิดปุ๊บปั๊บ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะขอบคุณทุกดวงตาดวงใจขอบคุณมากมายจ้าเนาะหนึ่งชั่วโมงย่างไปแป๊บเดียวจ้ะแป๊บเดียว ไปซอยแม่เพิ่นก้อนก็ได้จ้ะเพื่อช่วยดันกันไปจ้ะช่วยช่วยดันกันไปเนาะ เพราะว่าแม่เพิ่นก็ใกล้สิจบแล้วล่ะ น่าสิใกล้ ผู้ใดยังเมียก็ขึ้นรถไปน้ำเข้าเจ้าเนาะนั่งรถขึ้นเรือไปน้ำเพิ่นจ้ะเพิ่นก็เป็นกำลังใจให้ดีดีไปน้ำเพิ่นได้ แม่นวลจันทร์นะจะเด้อแม่นวลจันทร์ไปหาแม่มาริวันแล้วจ้ะจัดไปจ้า ชาลีนี่ติจานค่ะทัก มาจากก๋วยเตี๋ยวปอกๆเดี๋ยวพองพันสีเหลี่ยมโจอยู่หน้าบ้าน ก๋วยเตี๋ยวปอกๆจ้ะถ้วยละถ้วยละสามสิบหลายๆอยู่จ้ะล้นถ้วยอันเนี้ย <laughs> อัน แรงอันแรงนี่เด้อสามทุ่มนี่พี่วันปอกบอกนั่งนุ่ยใหญ่ๆอมไว้จ้ะอย่าให้ง่วงง่วงย่ำได้ดูด มาคอมเมนต์ของพังก็สิได้มีเรื่องเว้าเมาม้อยไปอีกเนาะแม่เนาะก็จะได้มีคำบอกคำคุยต่อไปพอให้หอดหนึ่งชั่วโมงเนาะแม่จ๋าขอบคุณมากมาย จ้ะแต่ละบ้านบ่คือกันพี่สาว อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดบ่ร่องบ่รู้จ้ะถ้าเจ้าของบ้านเพิ่นบ่เต็มใจกับพิมพ์เป็นตัวเลขให้เพิ่นจ้ะ เขาไปพ่อมาจากกินไก่อบโอ่งน้ำกัน กินไก่อบโอ่งด้วยกันจะพ่อจ๋ามาเด้อส้มตำผู้ใดมีก็หิวมานำจ้ะแต่ว่าเจ้านี่เพิ่นขายแต่ไก่อบโอ่งจ้ะ พันบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้เดินสายหน้าบ้านปานใดจ้ะก็เลย สวัสดีคุณอันคุณนุจานเนาะแม่นวลแม่นวลกับสวัสดีพี่จัน ผู้เพิ่นขึ้นมาทีหลังนั่นเพิ่นก็จุดประสงค์ก็เดียวกันไปหม่องเดียวกันเบิดนั่นแหละพี่น้องจ้ะไปที่เดียวกันหมดแต่ว่าเพิ่นก็บ่ท้อบ่ถอยเนาะเพิ่นก็ม่วนหลายๆคนก็ ขอบคุณจ้ะขอบคุณมากมายนะจ๊ะขอบคุณทุกดวงตาดวงใจที่เข้ามาเปิดขายพองพันเด้อจ้ะเด้อรักๆจ้าเนาะ ไม่คิดกันรักๆคือว่า คนที่บ่ได้ไปมุ่นเพื่อนพองพันเพิ่นสิได้เห็นเพิ่นสิได้เห็นบ้านพองพันหลายๆสวัสดีจ้ะพี่ดวงใจเนาะกอดๆเด้อ อย่าหาอะไรเด้อมื้อนี้ฟ้าวหาฟ้าวหากาแฟมา ด่าหานาทีพอมีแห้งเนาะ ลอยๆจ้ะพี่น้องจ้ะสายลอยจ้ะปอกๆแป๊บๆแต่แม่เนาะ หมองอื่นลองมามวน
ฟองอะไรวะต้น เช้าไม่ได้พูดพูดหรอวะ
มันมีฟองมันนะ
มีฟอง
เป็นบ่แม่มันท้องจ้ะแขกหลายเนาะแม่เนาะแขกหลายจ้ะ งานบุญงานร่วมแขกงานงานร่วมแขกส้มตำโคกใหญ่จ้ะ ขอบคุณหลายจ้ะเลิฟมากมายขอบคุณแม่สมดีน้ำเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะแม่จ้ะเปิดตาเปิดใจให้กันเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะยาวไปคือเก่าอีกบ่โดนมาน่ายประมาณยี่สิบกว่านาทีของพัง เคยเห็นบ้านเราจ้างเทียจ้ะ แม่ก็คือใกล้สิจบแล้วมั้งแม่ แม่ยังแม่มาริวันแม่มาริวันกันหลายสิใกล้จบแล้ว พี่แม่บ้านจ้าเนาะแม่ยุพาสวัสดีพี่แม่บ้านเช่นกันจ้าขอบคุณมากมายจ้ะแม่จ้าเป็นจังไดเนาะน้องใหม่บ้านเฮาหลายบ่แม่จ้าช่วงนี้ มาคอมเมนต์บางพังก็สิได้มีเรื่องเว้าเมาม้อยไปอีกเนาะแม่เนาะก็จะได้มีคำบอกคำคุยต่อไปพอให้หอดหนึ่งชั่วโมงเนาะแม่จ้าขอบคุณมากมาย คิดให้พอน้ำในเด้อครับ จัดไปพอจ้าจัดไปจ้าเดี๋ยวเบิ่งคลิปให้เด้อพอเด้อจัดไปจ้า พอกันพอกันพอหนังสั้นหนังยาวพอกันคือเก่า ขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณเลยนะจ้าขอบคุณทุกดวงตาดวงใจจะเปิดไว้ให้พองพันเลยจ้าเด้อ มีคอมเมนต์ก็มีแนวเบาแนวคุยจ้าค่ะ คำพานขอบคุณเลยนะจ้าพ่อจ้าตามสบายแล้วพ่อเด้อมันหมานนะพ่อจ้ามันหมานจ้ะหาอยู่หากินมันหมานแล้วพ่อศรีวิไลขอบคุณมาก ยาขอบคุณไอ้ขั้นชิดจ้ะพ่อศรีพ่อศรีวิไลนารักไปให้กำลังใจเล่านักพ้องแม่จ้าแม่จ้าไปอยู่จ้ะสวัสดีกินนะพี่น้องจัดไปจ้ะอย่าให้จ้อยให้ผอมจะกินอิ่มนอนหลับนี่ความความสุขแล้วนะจ๊ะความสุขของเฮาแล้วพี่น้อง ไอ้มองจะพอจะเลื่อนจ้ามีแต่รถแลนพาจ้ะมีแต่เพิ่นแลนกายพอจ้ามันนี่บ่มีคนมอง <laughs> มื้อนี้มื้อนี้มาแอบ ตัวบ่แม่น้อมื้อนี้คือสิ แดดปานเดือนหงายบ่แม่จ้าขอบคุณหลายๆจ้าแต่ก่อนเฮ็ดอยู่พระรามสองจ้าเพราะพระ จ้า นกกระจำบ่ได้จ้ะ แม่มาริวันบ่รู้อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันจ้ะพ่อจ้า อ่าแม่นวลบอกว่าแม่นจ้าว่าซั่นแม่นวลบอกว่าแม่นจ้า แต่ ก็สิเริ่มไปพ่อ ถูกต้องนะครับ ผมฝากไว้ก่อนมันต้องมีสักวันที่เป็นของเราแม่นจะพ่อจ้าจักมือต้อง คือกันจ้ะ <coughs> จักมือหนึงเฮาก็ต้องได้กินเพิ่นลำพ่อจ้าจักมือหนึงเฮาก็ได้กินเพิ่นอยู่ดอก สุดยอดจ้ะอาหารบ้านเฮาแกงใส่ปลากดกระแสบจ้ะพี่แม่บ้านมักมวนน่ารักเสมอแม่นจ้ะแม่จ้ะน่ารักเสมอจ้ะคนน่ารักคนน่ารักเนาะแม่จ้ะ ฝากเพิ่นไว้ก่อนพ่อฝากเพิ่นไว้ก่อนจ้ะ สบายสบายแล้วพอเนาะอย่าไปคิดอิหยังมากมายจ้ะ กิน เคยเห็นบ้านเราจ้างเทียจ้ะ แม่ก็คือใกล้สิจบแล้วมั้งแม่ แม่ยังแม่มาริวันแม่มาริวันกันล่ะสิใกล้จบแล้วนะจ๊ะขอบคุณมากมายนะจ๊ะเริ่มมากมายจ้าเห็นกันกับบ่เลือดผ่านเนาะขอบคุณทุกดวงตาดวงใจพี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะยาวไปคือเก่าแม่นวลจันทร์กับ พันบ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้เดินสายหนาบ้านปานใดจ้ะก็เลยสวัสดีคุณคุณนุจานเนาะแม่นวลแม่นวลกับสวัสดีพี่จัน ขอบคุณมากมายนะจ๊ะขอบคุณหลายๆจ้ะ <coughs> ไก่อบโอ่งกลับมาพี่น้องคุณพ่อกิติกับสวัสดีสวัสดีแม่ทาลินีเช่นกันจ้าสวัสดีครับ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะขอบคุณทุกดวงตาดวงใจขอบคุณมากมายจ้าเนาะหนึ่งชั่วโมงยาวไปแป๊บเดียวจ้ะแป๊บเดียว วันนี้หนีที่เกิดหนีบ่บูของพันกับบรูแต่วันนี้หนีของพันเห็นแก่ซีดวงตาเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะยินดีที่รู้จักจ้าเนาะแม่นวลก็ยินดีที่รู้ เลยหลายวันแม่นจะพ่อจ้าว่าเห็นกันโดนนี่ดีจ้ะพ่อไปไสมา พ่อไปแจกโชคแจกดวงให้ให้พี่ๆเพื่อนๆอยู่บ่จ้าว่าเห็นพ่อโดนคือกันจ้ะ ถ้าเพิ่นบ่สะดวกเฮาก็บ่เป็นหยังจ้ะเอาเจ้าถาบตามที่เจ้าของบ้านเพิ่นสะดวกเนาะหนูจันพานพูดสวัสดีจ้า ชั่วโมงเก็บสารจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีหนูจ้าเนาะคุณพ่อสำเนียงสวัสดีพี่หนูจันนึกจะได้ขอบคุณหลายๆจ้ะ <coughs> เนาะ อันคุณพ่อจะเลิกกับสวัสดีแม่กิ๊ดเช่นกันจ้า ขอบคุณหลายๆคิดถึงคือเก่าแม่จ้ะแม่จ๋ากินหอดคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะแม่ยุพากินหอดคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีสวัสดีพี่หนูจันจ้าหนูพิษพ้นสมสวัสดีครับน้องพ่อสำเนียงกับสวัสดีแม่หนูพิษเช่นกันจ้าขอบคุณมากมายนะจ้าหนึ่งชั่วโมงยากไปพี่น้องจ้าแป๊บเดียวแป๊บเดียว จ้า ขอบคุณมากมายนะจ้ารักๆกดๆจ้ะอีกสองนาทีก็มีแห้งพี่น้องจ้า สองนาทีก็มีแห้งจ้าสวัสดีจ้าพี่กีดอีกรอบจ้าจัดไป จ้าสายนั่นสายนอนจ้าสายง่วงจ้าสวัสดีจ้าพี่กีดสวัสดีคุณสมดีเนาะขอบคุณหลายๆจ้าพี่นุจันสวัสดีแม่สมดีด้วยจ้าเด้อ จ้า ขอบคุณมากมายนะจ้ารักๆกดๆจ้ะอีกสองนาทีก็มีแห้งพี่น้องจ้า สองนาทีก็มีแห้งจ้าสวัสดีจ้าพี่กีดอีกรอบจ้าจัดไป พี่นุจันด้วยจ้าเด้อสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณดวงใจขอบคุณหลายๆจ้ะเนาะ ดวงใจว่าขึ้นไลฟ์ตอนบ่ายอื่นลองมามวน
ฟองอะไรวะต้น เช้าไม่ได้บ่นบ่นหรอวะ
มันมีฟองมันนะ
มีฟอง
ก็เขาไปเห็นกันคือเขาก็ทักทายนะฮะเดี๋ยวพวกก็สิเด้งลิงหากันกันแต่ว่าส่วนหลายของพันก็สิเป็นแต่สายอันสายเปิดตาจะบ่ค่อยไปเขาลบคอมเมนต์ส่งสติกเกอร์ตัวใหญ่ก็ส่งไม่ได้งงเลยอ่ะงงหลายจ้าพี่ดวงใจเขาอาจจะในในสายของเพิ่นจะเปิดอะไรจ้ะสวัสดีจ้าแม่นิดขอบคุณหลายๆจ้าแม่นิดคมนนตาลขอบคุณหลายๆจ้าแม่จ้าเริ่มมากมายแม่จ้าเริ่มมากมายว่าท่านเดว่าสู้สามบ่แน่ใจจะพอจ้าบ่แน่ใจจ้าภาษาอังกฤษของพันกับบ่เขาบ่แน่ใจคือกันจะพอจ้าพอไล่ซื้ออยู่อยู่เห็นพี่แม่บ้านอยู่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นแม่นจ้ะแม่กินอิ่มง่วงนอนอีกแล้วแม่นจ้ะแม่นแม่นแม่นจ้ะพี่แม่บ้านกินอิ่มง่วงมีอันแลนในหัวรถแดดฮ้อนคักฮ้อนแน่ปานเดือนหงายจ้ะตอนนี้อากาศขึ้นอีกแล้วง่วงอีกแล้วจ้ะเข้าไปเนาะดวงใจชมอยู่นะคะน้องผ่องพันธ์ขอบคุณหลายๆจะมี